Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องของเมืองลพบุรีที่มีประวัติและมีชื่อเสียงอย่างยาวนานนั่นก็คือพระหูยานนั่นเองครับพระหูยานเป็นพระเครื่องจากเมืองลพบุรีเรียกได้ว่าเป็นพระอันดับหนึ่งแห่งเมืองละโวสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยที่ขอมเรืองอำนาจหรือสมัยนั้นเรียกว่าเมืองละโวจังหวัดลพบุรีครับซึ่งในสมัยนั้นนะครับลพบุรีเป็นศูนย์กลางในการบัญชาการบ้านเมืองศาสนาและศิลปะดังนั้นศิลปะวิทยาการหลายๆอย่างจึงได้รับอิทธิพลจากเขมร ซึ่งลักษณะของพระหูยานนั้นจะเป็นศิลปะแบบเขมรด้วยเช่นกันครับ ลักษณะขององค์พระนั้นจะประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยบนกลีบบัวเล็บช้างแบบชั้นเดียวและแบบสองชั้นเป็นบัวเล็บช้าง5กลีบลักษณะเกสรบัวเป็นจุดไข่ปลาเรียงรายอยู่บนบัวทั้ง5กลีบพระเกศเป็นรูปบัวตูมพระพักตร์ความแสดงถึงญาณอันแก่กล้าและมีลักษณะเคร่งเครียดอันเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะขอมพระกันยาวจรดกับพระอังสาพระเกศาเป็นแบบผมหวีเส้นเรียวเล็กเรียงอย่างเป็นระเบียบไหล่พระศกหรือไหล่พระเกศาเป็นเส้นลวดกลมเรียวเล็กวาดโค้งตามพระนราชพระเกศมาลามูลขมวดเป็นรูปคล้ายกับดอกบัวตูมพระโขนงทำเป็นเส้นลวดกลมเรียวแบบปีกาวาดจากพระกันข้างหนึ่งไปหาอีกข้างหนึ่งส่วนพระเนตรนั้นเป็นเม็ดกลมยาวรีคล้ายกับเม็ดงาขอบพระเนตรจะเป็นเส้นนูนรีพระนาสิกโด่งนูนพระหนุสั้นงุ้มออกมาทางด้านหน้าพระกันยาวจรดกับพระอังสาเป็นลักษณะที่โดดเด่นจนเป็นที่มาซึ่งวงการพระเครื่องนั้นจึงขนานนามว่าพระหูยาน ซึ่งพระหูยานสามารถแบ่งแยกเป็น3พิมพ์คือพระหูยานพิมพ์ใหญ่พระหูยานพิมพ์กลาง และพระหูยานพิมพ์เล็กซึ่งจะมีขนาดลดหลั่นกันลงมาส่วนด้านหลังขององค์พระนั้นจะเป็นแอ่งเว้าลงไป มีทั้งแบบหลังลายผ้าและหลังตัน ซึ่งพระหูยานจังหวัดลพบุรีนั้นมีการขุดค้นพบที่กรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดลพบุรีเป็นหลัก จึงนิยมเรียกกันติดปากว่าพระหูยานลพบุรี ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราช 1913 ถึง 1931 ในรัชสมัยของสมเด็จพระราเมศวร แต่มีนักสะสมพระเครื่องบางท่านกล่าวว่า กรุเก่านั้นสร้างขึ้นในราวสมัยลพบุรีตอนปลาย ส่วนกรุใหม่สร้างขึ้นในสมัยพระราเมศวร แต่ทั้งสองกรุเหมือนกันในพุทธลักษณะ ซึ่งความเชื่อเกี่ยวกับพระหูยานนั้นจะให้พุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี ยิงไม่เข้า ฟันไม่เข้า มักจะทำให้ผู้ที่ห้อยบูชานั้นหมั่นสวดมนต์ภาวนา จะทำให้มีความหนังเหนียว ช่วยแคล้วคลาดจากภัยอันตราย ไม่ว่าจะเป็นภัยที่มองเห็น หรือภัยที่มองไม่เห็น ช่วยป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยต่างๆ และยังทำให้ผู้ที่บูชา มีชะตาชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมากด้วย ส่งผลให้กับคนที่ดวงตก แก้ปีชง ซึ่งคนที่เกิดวันจันทร์และวันอาทิตย์นั้นจะช่วยเสริมดวงได้อย่างมากเลยทีเดียว เพราะพระหูยานจะส่งผลต่อคนที่เกิด2วันนี้เป็นพิเศษ ทางอำนาจวาสนาบารมี ช่วยส่งเสริมด้านความสำเร็จในชีวิต มีความร่ำรวย มีโชค มีลาภ และสามารถแก้ปีชงเสริมปีชงให้ดียิ่งขึ้นไปได้อีกด้วยครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดสนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระหูยาน ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ และท่านยังสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ก่อนจะจากกันไปนะครับ ฝากไว้ด้วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ และท่านจะได้ไม่ต้องพลาดสินค้าอื่นของร้านเราครับ สวัสดีครับ